มันจึงเหลือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคนเดียว ที่จะต้องหาความจริงเรื่องนี้มาให้ได้ ความจริงที่ว่านั่นก็คือ พรรคเพื่อไทยจะไปจัดตั้งรัฐบาล กับพรรคก้าวไกลหรือไม่หลังเดือนพฤษภา ทักษิณหนีคดีไปเมืองนอก ลูกเมียอยู่ในประเทศนี้นี่ ก็คนนี้แหละครับ สยายปีกปกป้องคุ้มครองให้อยู่ ความสัมพันธ์ระหว่าง ภรรยาของ นายกทักษิณกับเขาก็ดีกันมากเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับก็พลเอกประวิตรนั่น มันจึงเหลือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคนเดียว ที่จะต้องหาความจริงเรื่องนี้มาให้ได้ ความจริงที่ว่านั่นก็คือ พรรคเพื่อไทยจะไปจัดตั้งรัฐบาล กับพรรคก้าวไกลหรือไม่หลังเดือนพฤษภา ก็ลุงป้อมถูกบีบนะครับถูกขอร้องจากพวกพรรคร่วมทั้งหลายเนี่ย ต้องให้ลุงไปถาม เพราะลุงป้อมคุยแล้วลุงป้อมรู้เลยว่า แมวโกหกหรือแมวไม่โกหก ทักษิณต้มหรือทักษิณไม่ต้ม เพราะ คน ระดับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ถ้าคุยต่อหน้าใคร จับอาการได้รู้เลยว่าไอ้นี่ มึงกำลังต้มกูไอ้นี่พูดโกหก ดังนั้นจึงมีกระแสข่าวปล่อยออกมาว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต้องการคุยกับ ทักษิณชินวัตร face to face เห็นหน้ากัน ไม่ต้องการคุยผ่านแล้วเขาจะถามเรื่องนี้แหละครับ ถามว่าจริงหรือเปล่า ที่ มีการ ได้รับทราบข่าวสารข้อมูลว่า หลังเดือนพฤษภาคม เพื่อไทยจะปรับ คณะรัฐมนตรีใหม่ จะโละพรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติออก แล้วจะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน กับพรรคก้าวไกล นี่เขาจะให้ไปถามเรื่องนี้ครับ ทำไมจึงต้องให้พลเอกประวิตรไปถามเพราะพลเอกประวิตรเป็นคนเดียวที่กล้าถาม และพลเอกประวิตรเป็นคนเดียวที่ จับ อาการโกหก ของ ทักษิณชินวัตรได้ นี่เขาอยากให้ ทักษิณนี่ออกมาโดยเร็วนะครับตอนนี้เพราะพลเอกประวิตรแกร้อน แกถูกขอร้องมาให้ไปคุยให้ไปถามเขาจะได้วางเกมการเมืองได้ถูก เขาจะได้จัดการได้ถูกว่าจะทำอย่างไร จะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ เพราะเวลามันก็งวดเข้าไปแล้ว นี่ก็จะสิ้นปีแล้วเดือนหน้าก็จะมกรา กุมภามีนา เมษา อีก4 เดือนเนี่ย จะต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะเอาอย่างไง จะต้องตัดสินใจแล้ว เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับผลการตัดสินคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะ ถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเป็นบวกกับคุณพิธาเป็นบวกกับพรรคก้าวไกล ทำยังไงอ่ะ พรรคก้าวไกลก็ยังอยู่คุณพิธาก็ยังอยู่ถ้าเกิดหลังเดือนพฤษภาคม เศรษฐาทวีสิน ปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่ ปลดรัฐมนตรีทุกคนเลย แล้วก็ตั้งรัฐมนตรีใหม่ เป็นรัฐมนตรีจากพรรค เพื่อไทยเป็นรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลไปรวมกันนะ โละออกไปเนี่ย มันก็ได้290 290นะครับ มั่นคงแข็งแรง รัฐธรรมนูญ ก็มีอยู่2พรรคกันได้สสรก็คือพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยก็ตามที่ รองนายกภูมิธรรมกำหนดก็ได้2พรรคนี่แหละครับ